สวัสดีนักเรียนชั้นม .สอง ทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นม .สอง นะ ก็จะได้เรียนกับครูหญิง แล้วก็เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันเนี่ย ก็จะเรียนเรื่องวิธี การทางประวัติศาสตร์นะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ย เขาจะใช้สำหรับการสำรวจ การค้นคว้า การหาข้อมูล การศึกษาเรื่องราวต่างๆในอดีต โดย ใช้ วิธีทางประวัติศาสตร์นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครูหญิงจะอธิบายนะว่าเขามีกี่ขั้นตอนแล้วเขาทำยังไงบ้าง นะคะ โดยรวมเนี่ยนักโบราณคดีเนี่ยเขาจะเรียก เขาจะเรียกวิธี การทางประวัติศาสตร์นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเป็นคลิปวิดีโอ หนังเรื่องหนึ่ง นะ ครูหญิงชอบดูมาก เพราะว่า บางคนอาจจะเคยดูนะครูหญิงเล่าเล่าเล่าแบบโดยสรุปนิดนึงนะ พระเอกเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาโบราณคดี เออเขาเขาเรียนเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์นะ เขาก็ตั้งกลุ่มมาเนี่ย ตั้งกลุ่มเพื่อที่จะไปศึกษาหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านดอนไม้ป่า นะคะ หนังเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องนาคีนะ ใครไม่เคยดูเดี๋ยวคุณหญิงเปิดคลิปวิดีโอให้ให้ดูสั้นๆนะ เป็นตัวอย่างหนัง
ขอให้เจ้าแม่ซอยคุ้มครองลูกของข้าน้อย แล้วข้าน้อย สิยกให้เป็นลูกเจ้าแม่นาคี
มาเรื่องอีคำแก้วเด้ออีนางงูผีนี่นี่นี่มามามา
ข้ามีใจภักดิ์รักเจ้าเพียงผู้เดียว แม้ตายจากข้าจักเฝ้ารอทุกชาติภพ
ข้ารอคอยท่านมานานนักหนา
เราเคยเจอกันมาก่อนเหรอ
คำแก้ว
นาคี เริ่ม ยี่สิบหก กันยายนนี้
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
บางคนไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแบบสถานที่โบราณเลยนะ เออ ดูแต่ นางเอกจูบกับพระเอกนะคะ อันก็คือเป็นเรื่อง เรื่องราวที่ เอ่อ พระเอกเนี่ยได้ เป็น เรียนเหมือนเป็นนักโบราณคดี แต่ต้องตั้งกลุ่มกับเพื่อนไปเนี่ย ไปหมู่บ้านดอนไม้ป่านะ ไปสำรวจ ไปค้นหา ไปค้นพบ ว่าปราสาทเนี่ยมีจริงไหม มีอะไรอยู่ที่ปราสาทหรือหมู่บ้านดอนไม้ป่าบ้างนะคะ โดย โดย พระเอกเนี่ยก็จะใช้ ห้า ขั้นตอน ห้า ขั้นตอนโดยวิธีทางการประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งเลย
ขอให้เจ้าแม่ซอยคุ้มครองลูกของ
อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นะคะ ก็คือ พระเอกกับเพื่อนๆเขาเนี่ยจะต้องกำหนด หัวเรื่องที่จะศึกษาก่อน ซึ่ง ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ เรื่อง ในจากเรื่องนาคีเนี่ย พระเอกและเพื่อนๆเนี่ยเขาก็กำหนด หัวข้อว่า ประวัติศาสตร์บ้านดอนไม้ป่าอย่างเงี้ยนะ หรือถ้านักเรียนอยากจะศึกษาประวัติศาสตร์แถวบ้านเรา หนูก็กำหนดหัวเรื่องได้เลยว่า ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ หมู่บ้าน อ๋อ ของเมืองโบราณดงละครอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอะไรอยู่ที่เมืองโบราณดงละครบ้างนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอน รวบรวมหลักฐานนะ เมื่อเราไปถึงปราสาทไปถึงหมู่บ้านแล้ว ไปถึงที่ที่เราได้กำหนดหัวเรื่องแล้วเนี่ย ว่าเราจะศึกษา ประวัติศาสตร์เรื่องนั้น เมื่อเราไปถึง เราก็จะรวบรวมหลักฐานเลย มีอะไรบ้างอย่างในรูปเนี้ย พระเอกกับเพื่อนๆเขาก็จะเอาเชือกมาล้อมไว้ แล้วก็ขุด หารวบรวมหลักฐานไปเรื่อยๆ ว่าเจออะไรบ้างนะคะ อ่า อย่างถ้าเราไปเมืองโบราณดงละคร เราก็ไปรวบรวมหลักฐาน ซึ่งมีนักโบราณคดีเนี่ย เขาได้ขุดพบไว้แล้วนะ เขาทำจัด ใส่ตู้โชว์ไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น วัตถุโบราณ ถ้วยชาม เก่าๆ อย่างเงี้ยนะคะ สันกำแพงเมือง บ่อน้ำทิพย์ อะไรอย่างเงี้ย หลักฐานต่างๆ เราต้องรวบรวมไว้ให้หมด นะคะ ต่อมา ขั้นที่สาม การประเมิน คุณค่าของหลักฐาน อ่ะ ย้อนกลับไปอันที่สอง รวบรวมได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ อย่าง อย่างรูปที่ครูหญิงเอามาให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นรูปปั้นงู นะ แล้วก็รูปปั้นผู้หญิง อย่างเงี้ย นะ เราก็จะ มาประเมินคุณค่าว่าใช่ของจริงไหม เออ ไม่ใช่ว่าแบบ ใครมาปั้นหลอกทิ้งไว้หรือเปล่า มันเพิ่งปั้นหรือเปล่า วิเคราะห์ประเมินค่าว่าแบบ มันเก่าแค่ไหน ประมาณเนี้ยนะคะ อย่างไปเมืองโบราณดงละคร นะคะ ไปเจอ ถ้วย ไห ชาม กะละมัง อะไรแบบเนี้ย ที่มันเป็นของเก่าๆ อ่า แล้วก็มาประเมินคุณค่าว่าถ้วยใบนั้นเนี่ย เป็นถ้วยเก่าจริงไหม สมัยธาราวดีเลยจริงไหมนะ อ่า เขาจะมี วิธีการดู นะคะ ในการประเมินคุณค่าของแต่ละ สิ่งของนั้นๆ ไม่ใช่แบบว่า เอาละ ฉันเจอหลักฐานนี้แต่ที่ไหนได้กลายเป็นถ้วยปลาร้าของหมู่บ้าน เอ่ย ของชาวบ้านแถวนั้น อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องมาประเมินคุณค่าของหลักฐานให้มัน ให้มันแน่ชัดก่อนนะคะ ต่อมาในเมื่อ อ่ะ ประเมินเสร็จแล้ว อันไหนถ้วยปลาร้าของชาวบ้านนี่คัดออกนะ ไม่เอานะคะ ก็คือไม่ได้เก่าจริงนะ ต่อมาขั้นที่สี่ก็คือมาวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่นะ ของทุกอย่างที่ ที่เราได้ไปสำรวจ ได้ไป ตั้งแต่ขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม มาเนี่ย เราก็จะ เอามาวิเคราะห์และนะคะ ว่าควรจะอยู่ในหมวดหมู่ไหน ควรจะอยู่ในประเภทไหน ควรจะอยู่ในปีไหน อย่างเงี้ยนะคะ มา มาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ แล้วก็บางทีบาง สถานที่อย่างเมืองโบราณเนี่ย เขาจัด เขาจัดโชว์เป็นนิทรรศการไว้อย่างเงี้ย บาง พิพิธภัณฑ์ก็จัด แยกเป็นห้องเลย ห้อง ห้อง เอ่อ ข้าวของเครื่องใช้ก็ห้องหนึ่ง ห้องที่เป็นรูปปั้นก็ห้องหนึ่ง อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้าย ได้ข้อมูลทุกอย่างแหละ ได้ประวัติความเป็นมาและ ว่า เอ่อ ถ้วยใบนี้ตั้งแต่สมัยธาราวดี เราก็จดบันทึกนะ เรียบเรียงข้อมูลต่างๆนะ ช่วยกัน วิเคราะห์มานำเสนอนะคะ ใน ในการนำเสนอ ก็ขึ้นอยู่กับ กับวิธีการนำเสนอเลย บางคนอาจจะเป็น PowerPoint บางคนอาจจะ ถ่ายเป็นสารคดีเลยก็ได้นะ อ่า บางคนอาจจะ ทำเป็นรายงานเป็นเล่มส่งครู แล้วแต่ความสะดวกเลย แต่ขั้นตอนสุดท้ายในเมื่อเราไปบ้านดอนไม้ป่า หรือว่าเราไปเมืองโบราณเนี่ย เราก็ต้องเรียบเรียงและก็นำเสนอให้ให้คนคนอื่นๆได้รู้ ให้ลูกหลานรุ่นต่อไปได้รับรู้ว่า เออ มันเก่าจริงๆนะ มันมีเรื่องราวมาตั้งแต่อดีตเป็นมายังไง อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ก็จะมีห้าขั้นตอนจำได้ไหมนะคะ อยากให้นักเรียนย้อนกลับไปทบทวนหรืออ่านหนังสือทบทวน ทบทวนตามไปด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ ฝากงาน งานทิ้งท้ายไว้หน่อยนะ ก็คือให้นักเรียนกางหน้ากระดาษนะ เขียนวิธีการทางประวัติศาสตร์ มีกี่ขั้นตอนนะ เขียนหนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้ครูหญิงยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะ ข้อที่หนึ่ง การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา ประมาณนี้หนูก็เขียนบรรยายนิดนึง อย่างที่ครูหญิงเล่าไปให้ฟังตอนแรกเนี่ย ว่ามันกำหนดแบบไหน ขั้นที่สอง รวบรวมข้อมูล รวบ รวบรวมหลักฐานอย่างเงี้ย รวบรวมแบบไหน อธิบายมาสั้นๆนะคะ มาห้าขั้นตอน ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่ะ อย่างที่ครูหญิงยกตัวอย่างไปอย่างในหนัง หรือว่าจะเป็นเมืองโบราณดงละครก็ดีนะคะ ใครอยากไปศึกษาเรื่องราวนะ อ่า ก็เชิญผู้ปกครองไปได้นะคะ เรื่องราวประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นเรา อ่า รวมถึงตำนานดอนยอด้วยนะ อยากให้หนูไปลองสอบถาม โดยใช้ห้าขั้นตอนเนี้ย เออ ในการสอบถาม ในการเก็บข้อมูลจากผู้ปกครองคนเฒ่าคนแก่ เออ ตำนานดอนยอเป็นยังไง เดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยครูหญิงจะถามนะ เพราะว่ามันมีหลายตำนานเหลือเกิน บางคนก็บอกว่า ยอ เอ่อ ดอนยอเนี่ยมาจากยอที่บอกให้ควายหยุดย่อย่อ บางคนบอกว่า เอ่อ มีต้นยอใบยอเยอะเยอะ มีการยกยอแถวนี้ ไม่รู้ละ หนูใช้ห้าขั้นตอน วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ย อ่ะ ไปลองสอบถามมา ไปลองเก็บข้อมูลมา แล้วถ้า อ่ะ เปิดเทอมที่ ที่เราเจอกันเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์มานำเสนอให้ครูหญิงฟังนะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ